นี่มันเกม Apex เวอร์ชันน่ารักเลย
Battle Royale
Battle Tunnel
ดึง ดึงยับยับ
ดึง ให้เราไปดึงคนอื่นมา
เนี่ยกูจะไปดึงมึงอะฮะ
ดึงกูทำไมล่ะ ให้เราอย่าไปทำร้ายใครเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเข้าตัวเอง
เอาโหลดนานจังเอา
ไม่รู้คนเยอะนะ ตึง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 
จึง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 
คนละเรื่องเลยแหละ เล่นไงอะ
เฮ้ยมันเบียดกูใคร
เล่นรีโมทไงอะเมื่อกี้ ตึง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  เอ้า โอ้ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ลงข้างล่างเลยแหละ วู้ วู้วู้ โอ้อย่าพึ่ง เอา Holy ระวังแรดระวังแรดโอ้ยบอกเขาระวังแต่กูโดนตัวเอง วู้ เอาตรงนี้ดีกว่า นี่เรา เฮ้ย
เอาละ
ที่สี่เลยวะ
เออ
เมื่อกี้เข้าพร้อมกันเลย
อืม
เป็นไปไม่ได้ เกิดการพัฒนาแล้ว
ในที่สุด
<laughs> ในที่สุดตัวซูชินี่มันน่ากินเลยวะ
<laughs> แม่งมีครึ่งซูชิมังกรนั่นนะ
เออซูชิ ปลาดิบม้วน
ซูชิมังกร
เออมาด้วยกันแน่เลย ข้าวเกมนี้เราต้องหาแฟนมาเล่นแล้ว
ไม่มี
มาตีกันตาย
ทำไมเกมนี้เล่นรู้สึกร้อนร้อน
เฮ้ยกูว่าอากาศมันร้อนหรือเปล่าอากาศประเทศไทยมันก็ร้อนอย่างนี้แหละ
ไอ้เกมเฮียนี่มันพอๆกับโดต้าเลยนะ
ไม่เหมือน เฮ้ยมีหน้ายิ้มข้างหลังด้วย ไปเลยครับไปเลยครับ
ไอ้แม่งเหมือนกูลงไปวิ่งเองเลย
เออทำไมรู้สึกเหนื่อยๆ วิ่งเลยครับเอวิ่งเอวิ่งเออเอวิ่งเลยเอวิ่ง เอวิ่งเอทำดีเอเอาเอล่วงไม่เป็นไรเอเราเดินต่อเอ๊ะถึงจะล้มเราก็ลุก ไปเลยเอ เอไปเลยลูก เอาเอไปไหนเนี่ย วู้ เอ้ย ข้าวรีบไปไหน อ๋อ
เข้าแล้ว
รอด้วยยังไม่ถึงเลย มาอุดตันอะไรกันตรงนี้อ๋อ ชีวิต โอ้โอ้โอ้ โอ้วันนี้กูจะได้ไปไหม โอ้โหกอดคอกันเถอะ เอ้ยยังทันอยู่ เอานี่มันอันดับต้นๆเลยฮะ
อืม
ต้นไม้
อะไรวะนะ
มีสกินโลน ไม่นะตังในบัญชี อุ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อันนี้ให้มึงเก็บไอ้ก้อนเนี่ย
ก้อนฟองสบู่นั่นเหรอ
เพื่อเก็บแต้ม
แย่งชิง
อืมเก็บฟองสบู่
ชิบหายแล้ว
เน้นไปที่ที่ไม่มีคนอะ
ไม่มีทาง <laughs> โอ้โหเฮ้ย ฝั่งนี้ไงฝั่งนี้ไม้ไผ่
ไอ้กลัวตรงนี้เลยแล้วกันข้างหลังพวกเรา
ข้าว ข้างหลังเราเนี่ยไป เฮ้ยมันแย่งมันแย่งเอาเก็บไงอะ อ๋อแค่เดินชนก็คือได้เลย ชิบขึ้นไปสิวะ ไม่แน่แย่งแย่งแย่ง กูได้จุดฟาร์มกูแล้วเข้า แย่งชิงแย่งชิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยอ่ะ เฮ้ยเหลืออีก4 อันเองเข้าเราก็จะผ่านแล้ว เฮ้ยมันแย่งกู ตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงนู้นตรงนู้น ตรงค้อนยักษ์ อุ้ยมีสีทองด้วยอ่ะ โอ้ ลำบากลำบาก การจะเก็บแต่ละลูก ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงสะพานตรงสะพาน
สะพานสะพานสะพานเอาสะพานดีกว่ากูถอดใจแล้วอีก3 อันเองอีก3 อัน อ้าว
ไม่มีใครผ่านสัก
เอา
ไม่มีใครผ่านสักคนเลย
ผ่านเอาไม่เอา ได้เหรอวะ
อ่ะอย่าบอกนะตกหมดอ่ะ
เฮ้ยอีก3 อันเองพวกเราอะ เอ้า
ได้ไงอ่ะหรือว่ามันเยอะกว่าเรามันก็เลยผ่าน
หรอมันได้29อย่างเงี้ยเหรอ
เอออาจจะใช่
ไอ้ไม่หวังแล้วที่หนึ่งก็ที่หนึ่งใช่ไหม
เออ
เออด้วย เชื่อว่าพวกเราคือไม่เฉียดที่หนึ่งหลายรอบมากแล้ว
อืม
มึง โนคอมเมนต์จุดๆ ไอ้ทรงผมเท่เกิน
มันแผลบเลยอ่ะ
ใส่แว็กมาเยอะ นี่ด่านใหม่เลย
ใส่เจลเยอะเกิน โหอันนี้เป็นซีซอแบบ360องศา
ถามจริง
แต่มันหมุนได้รอบเลย
แต่เรามีเป้าหมายเดียวคือเส้นชัย
เออ
ไป วู้
ซีซอให้ผ่าน
โอ้ไหนไม่หมุนนี่หว่ามันเอียง โอ้มันหมุนอีกโอ้โหทั้งหมุนทั้งเอียงอ่ะ มาให้หมดเลย นะครับตามคนหมู่มากเราก็จะผ่านไปได้ เดี๋ยวไอ้โอ้โหลึก
มีไปหมูน้อย
อยู่ไกลด้วย ไม่เลยไม่ได้อยู่ฝูงคนที่เยอะๆเลย ตรงนี้ก็ได้วะ
กูไปคนหมู่น้อยนี่มีสองคนนะตรงกูอะ
กู ไปออโลนเนี่ยกูก็อยู่สองคน <laughs> กูเชื่อมั่นในตัวมึงไหมเห็นมีกระเป๋าอย่างนี้ใช่แน่นอน นายต้องเป็นผู้นำทาง แน่แน่แน่ๆเฮ้ยมาทางนี้โคตรสะดวก สมแล้วที่นายเป็นผู้นำทางอ้าว ผู้นำทางกูไปไหนแล้ว
ผมที่นายเป็น
ไม่
pro player
อ้าว โอ้โห ดักทางกันอย่างนี้ ไม่ดีเลยนะครับ มันยังไม่มีใครชนะเลยเหรอ
โอ้ย
อุ้ยโอ้เกือบล่วงโอ้รอดไป เข้ามาแล้วเข้า ขวาร้ายเราก็จะไป
โอ้ย
แล้วนี่ไปไง
ต้องขึ้นมาตรงนี้กัน
ขึ้นกองนี่เปล่า โอ้ยไม่ถึง
อ่ะ
แล้วเขาเข้าสัญญาณกันหมดแล้วเข้า
หายละ
ชิบหายแล้วกูว่ามันจบตานี้แน่เลย <laughs> ฝั่งนี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ยกูติดอ่ะกูติดไอ้ที่แม่งวงโคจรเฮียอะไรเนี่ย
กูก็ติดเหมือนกันเนี่ย โอ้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 กำลังไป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 เงาเงา ชิบหายแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วโหที่17ได้เหรอวะ
ไม่ใช่ถ้าเข้ามีสิทธิ์อยู่
ได้กำลังเข้าเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
โหรอแรกชิบหายโอ้ที่8เลยวะ
เอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ตกว่ะ
แต่ไม่รู้ต้องดูคนอื่นกัน ที่9แล้ว แย่ละ
ไม่ยังสบายใจได้อยู่ <laughs> มันไม่มีเวลาหมดเหรอ
เอา 18 18ทีม
ไม่มีเวลากำหนดเหรอ
เหลือเท่าไหร่
ด่านเนี้ย
น่าจะมีแต่ว่าอันนี้มันยังไม่หมด
นานเนาะ
แต่เราน่าจะรอดแล้วมั้ง
อย่าเพิ่งสบายใจนะ 11แล้ว
อุ้ย <laughs> แย่ละ
เฮ้ยตาแรกมันเนี่ยเอาเยอะอยู่ อ้าว
ถุงมือเหลืองกูปิวเลย
<laughs> อะไรนี่ยืนนิ่งอะ เอาออกเกมไปแล้ว
กูดูลูน่าอยู่ ไอ้ที่สรุปเธอนี่หรือที่
มีชื่อด้วยเหรอก่อนดูอ๋อนี่ เจมสัน
ไอ้ที่หนึ่ง110 101แต้มทำไปได้ยังไงวะ
มันคงเซียนมากอะ
มาเขาเล่นเป็นกันสองคน
นี่ไงเรียบร้อย
เรา top 50
รอด รอดพอดี <laughs> นึกว่าจะไม่รอดซะละ
อันนี้ไม่ถนัด
เราไม่เคยเล่นเลย จะถนัดได้อย่างไรล่ะ แม่รอดก็บุญแค่ไหนแล้วตอนนี้ ดิยังมีลุ้น ขอแบบช่ำๆเลย
อืม
บางทีมันก็ให้ลุ้นนานเกินนะ อย่าบอกนะ ครั้งนี้ต้องแก้มือ โอ้โหแล้วอยู่หลังสุดด้วย ชิบหายแล้วข้าว
ไม่เป็นไรชิล
ใครมันโพ่โพ่โพ่เลยวะ โอ้โหกองผลไม้ กูเกลียดผลไม้ อย่านะอย่านะ อ้าว เอ้ยเรียบร้อย ไม่
ขอลองอันนี้สักอันดิ
ลองอะไร
เนี่ยมันมีไอ้ Stadium Star Show คืออะไรไม่รู้แต่มันมี quest ให้เล่น
เอาละสักตาสักตา นี่
เงาสีมัน
สีนี้กูชอบ เหมือน Among Us ดิ สีที่ชอบถูกสงสัย นี่ถ้าอวด skin พวกเราแพ้เลยด้วย
น่าคนอาจจะชอบของเราก็ได้
โลนอย่างเงี้ยเลย ต้องทำยังไงให้เขาชอบ ทำเท่าไหร่เขาก็ไม่ชอบ เอ้ย มันก็เหมือนเดิมปะวะ
อาจจะเป็นด่านใหม่หมดเลยหรือเปล่า
หรอ
ต้องผ่านอย่างน้อย2ด่านนะกูมี quest
โอเค
เฮ้ยแต่มันจะเป็นโซโล่หรือเปล่าว่ามันโซโล่แน่เลย อันนี้วิ่งแข่ง วนรอบ2รอบ
โอเค ตึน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  ก็น่าจะโซโล่ปะ
น่าจะโซโล่
โซโล่เลยแล้วให้กูอยู่ซะหน้าเชียว ตื้อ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  ตื้อกูมีสีที่ชอบแล้วกูโคตรเก่งอะตอนเนี้ยมา เอ้ย โคตรช่ำ โคตรชอง ว้าวเฮ้ยอันเนี้ย กูพูดทีรู้เรื่อง
กระแทก
กระแทกอะไร
กระแทกไม้
กระแทกไหลดาราแล้วโอ้โหกูกระแทกไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ตัว speed อะ โอ้ย แทนที่จะช่วยมันกลับ ทำให้มันลำบากกว่าเดิม แหม เรื่องจังหวะนี้ต้องยอมแพ้จริงๆ ตื่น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 แลบที่สอง ไปละ เข้าน่าจะแลบสองแล้วปะ
สองละ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่กูอยู่ท้ายเลยอ้าไม่
ข้าวต้องผ่านได้ข้าวผ่าน กูจะกระโดดทำไมนั่นดิกูจะกระโดดทำไมวะ เดี๋ยวนิ้วไม่สัมพันธ์กัน ช่วย กูเอาไม่เข้ารูไปวะมึงลีลาอะไรเนี่ย โอ้เอา
อุ้ย แย่แล้ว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 
โอ้ เมื่อคุณสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้คุณกลับ มันคืออย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม มันเป็นจังซี้
เย ผ่าน
ว้าวอุ้ยพอดีเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เกือบแล้ว
กูติด
กูได้ที่สองไปรอบนึงนะ
ไอ้ไม้หมุนนั่นน่ะ มึงเห็นว่ากูโดนเตะเอาเตะเอา โคตรเหี้ยเลย
<laughs>
โอ้ยกูเกลียดชีวิตตัวเอง แม่งโดนระยำยำยี
ดีนะรอดอยู่
ไม่โกด กูยังรอดที่24พอดีเลยเมื่อกี้ มึงยังให้กูรอดมาทรมานอีก
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยด่านนี้ไม่มีกูคงไม่ได้ <laughs> มา
ทำไมมันชอบมีแต่ด่านวิ่งวิ่ง
มันก็มีอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นโหมดวิ่งนะ
หมดแบบวิ่งแบบ วิ่งราว
วิ่งแบบ โอ้อยู่หลังเลย
กูก็ไม่ต่างกันหรอก
พอเราเข้าแบบหลังๆอะเขาเลยให้เราอยู่หลังแน่เลย
ไม่น่าจะสุ่ม
แต่มึงอยู่คนแทบจะสุดท้ายเลยนะ
แต่กูมาที่สุดท้ายไง
ก็อาจจะเป็นไปได้
ตื้อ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 เนี่ยไอ้วงอย่างเงี้ยกูเกลียดมากเลย โอ้เชิด โอ้โอ้พัดลมมาแล้วอ้าวเอาผ่านเอา
อุ้ยรอด
เฮ้ย
โอเค
สุดยอดแห่งประวัติศาสตร์ว่ะ
ก็คือถ้าใครพลาดทีเดียวก็จบเลยไอ้ด่านเนี้ย
เมื่อกี้กูก็พลาดไปแล้วไง
ทำด่านมายาวทำไมวะ
ด่านแม่งสั้นใช่ไหม
ยังวิ่งไม่ถึงครึ่งเลย
ยังไม่ทันได้เหงื่อออกเลย
เหงื่อออกในจริงเนี่ย
มือกูเนี่ยเหงื่อออกไปหมดละ
อะไรอย่างน้อย quest ก็เสร็จละ